สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ บริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็ม เรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ชุด สามจุดสาม กิโลวัตต์ สี่แผงนะครับ บ้าน World Club Land ครับ คุณนัท ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการยึด tie hook นะครับ เราเปิดหลังคานะครับ แล้วก็เอาแผ่น ซี แพ็ค มาตัดนะครับ ตัดให้มัน เรียบนะครับ เพื่อที่จะได้ยึด ไทฮุกลงไปนะครับ เราทำการตัด หลังคาออกนิดนึงนะครับ ครับ แผ่นที่ตัดเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะเรียบตรงนี้นะครับ เรียบเลยครับ เพื่อจะเอาไทฮุกนะครับ วางบนจันทันครับ แล้วก็เอาแผ่น ซี แพ็ค วางทับนะครับ ไม่ให้มันโก่งขึ้นมาครับ เมื่อตัดแผ่นเสร็จนะครับ เราก็ แผ่น ซี แพ็ค ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ยึดตัวไทฮุกนะครับ
น้ำมันจะเหลือปอ แล้วมันจะเหลือ
นะครับยึดเสร็จแล้วก็ดึงแผ่นลงมาครับ นี่ครับ เรียบเลยครับ นี่ครับ ไม่มีรอยนูนนะครับ เหมือนมุงหลังคาใหม่นะครับ นี่ครับ ช่องตรงนี้ครับ เพื่อที่จะให้ไทฮุกมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ แน่นหนาเลยครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนครับ เราก็จะทำแบบนี้ครับ จนถึงสุดนู่นเลยครับ ตัวนี้ครับ ตัวไทฮุก ที่เรายึด นี่ครับ จะเอาวางแบบนี้ครับ ตัวนี้ครับ ไทฮุกครับ ตัวยึด บนหลังคา ซี แพ็ค ครับ ที่เราจะเอายึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ มันจะวางประมาณนี้ นี่ครับ วางอยู่บนจันทันครับ เหล็กทุกตัวครับ แน่นหนาเลยครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการ ใส่ไทฮุกนะครับบนหลังคา ซี แพ็ค ครบทุกตัวแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ทำการยึดรางครับเพื่อจะเอาแผงโซล่ามาวางครับ นี่ครับไทฮุกที่เราเตรียมไว้ครับเรียบร้อยครับ นี่ครับเรียบเนียนครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เรายึดราง สำหรับวางแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ ชุดนี้ครับประหยัดค่าไฟสูงสุด หนึ่งพัน บาทต่อเดือนครับ สามารถ เพิ่มเป็นแปดแผงได้นะครับ ชุดนี้เราใส่ห้าร้อยสี่สิบวัตต์สี่แผงนะครับ เพราะว่าค่าไฟมาลูกค้าเฉลี่ยไม่ถึง สองถึงสามพัน นะครับ ชุดนี้ประหยัดได้สูงสุดเดือนละ หนึ่งพัน บาทครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับ เราต้องทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวเมียนะครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ครับฝั่งขั้วบวกจะเป็นตัวผู้นะครับ ครับดันเข้าไปให้สุดครับมียางรองครับยางกันน้ำครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับฝั่งขั้วบวกครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบครับ เราต้องทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวผู้นะครับ หัว เอ็ม ซี โฟร์ ยี่ห้อ PSI ครับ นี่ครับย้ำให้แน่นเลยนะครับ ไม่มีหลุดแน่นอนครับตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็ใส่หัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ตัวผู้ครับ แน่นหนาครับ ยางรองกันน้ำ นี่ครับกันความชื้นครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ นี่ครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็ทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับวันนี้เราติดตั้งทั้งหมดสี่แผงนะครับแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนทุกครั้งครับแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ จะได้แรงดันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า โวลต์นะครับตอนที่อยู่ข้างล่างครับ ตอนนี้ได้สี่สิบเอ็ดโวลต์ครับโอเคครับเช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเราจะเช็คทุกแผงก่อนขึ้นติดตั้งนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับแผงที่หนึ่งครับวันนี้ ขึ้นมาขึ้นมา ตรงนี้ครับตัวยึดจบของแผงครับ end clamp ครับ นี่ครับจะมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้หยักลงที่ขอบรางนะครับแล้วก็เอาไว้หยักลงที่ขอบแผงครับ ตัวนี้ครับ end clamp ครับ นี่ครับขั้นตอนการยึด end clamp ครับ นี่ตัวจบของแผงนะครับ วันนี้เราต่ออนุกรมกันนะครับสี่แผงครับ ตัวนี้ครับช่วงต่อระหว่างแผงนะครับเราต่ออนุกรมกันครับขั้วบวกต่อกับขั้วลบนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็ใช้ cable tie ครับ รัดให้ช่วงต่อนะครับอยู่ใต้แผงนะครับไม่ให้ ช่วงต่อโดนแดดโดนฝนโดยตรงครับเพื่อยืดอายุการใช้งานและความปลอดภัยนะครับ นี่ครับ
บอยไอ้หนู
สายจะไม่แตะบนหลังคาเลยนะครับ ตรงช่วงต่อระหว่างแผงครับก็จะมีตัว mid clamp นะครับ เป็นตัวยึดระหว่างแผงครับ นี่ครับตัว mid clamp ครับตัวยึดระหว่างแผงนะครับ จะมีหมุดเล็กๆครับ นี่เอาไว้อยากลงที่ขอบแผงครับ นี่ครับชุดนี้ก็จะสื่อถึงกันหมดนะครับ แผ่นที่สามครับขึ้นมาแล้วครับ ทุกแผงครับเราก็จะทำเหมือนกันทุกขั้นตอนครับ
โบว่าพายมานี่เหรอ
แผ่นที่สี่ครับขึ้นมาแล้วครับ แผ่นสุดท้ายของวันนี้นะครับ
แต่ว่ากับฟังเกมมดก็หวาน ไปกินอยู่ ไปกินแล้วก็ฟังลูกพี่อู้อะไร
แผ่นที่สี่ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็ทำเหมือนกันครับ ล็อก cable tie ที่ช่วงต่อหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ นี่ครับ
พยายามล็อกใส่ให้กัน ใส่ให้กัน ว่าเลย
ตรงช่วงต่อระหว่างแผงก็ใส่ตัวมีดแคมนะครับ เล็งระยะครับนี่ตัวนี้เป็นเชือกนะครับเราไว้เล็งแนวแผงโซล่าครับให้ตรงกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคานะครับ นี่ครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการติดตั้งยึดสายกาวนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการ ติดตั้งตัวล็อกกาวนะครับล็อกสายกาวครับผมชุดนี้ครับ นี่ครับสายกาวที่เราใช้เป็นสายทองแดงเบอร์สิบนะครับ นี่ครับเราจะล็อกลงไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหมุดเล็กๆนะครับเอาไว้หยักลงที่ขอบรางครับ เหมือนกับตัว N-Clamp ครับนี่ครับ ชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดนะครับเวลาเราติดตั้งสายกาวไปนะครับ นี่ครับ ล็อกแล้วก็จะแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นร่องเอาไว้ยึดสายกาวนะครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว ว่า
นี่ครับใส่แผง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวดอยอยู่
ใส่ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ
พริกนี่มันจริงเหรอวะ
นี่ครับ แน่นหนาครับ บอกให้เห็นสายทองแดงครับนี่ครับ แล้วก็ยึดน็อตเข้าไปครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ครับ
ยังมาหันหูจ้ะ
ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมนะครับ ชุดอินเวอร์เตอร์และ ตัวตู้ combiner ครับ ในห้องควบคุมครับผม ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังทำการติดตั้งรางไวเวย์ครับ เดินสายจากแผงโซลาร์เซลล์ครับ ลงมาที่ ตู้ combiner ครับ แล้วก็กำลังจะติดตั้งอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ครับ สายที่เราใช้นะครับ วันนี้เดินมาหนึ่ง string นะครับ สายเบอร์สี่ square mil ครับ สายกาวเบอร์สิบทองแดงนะครับ
น้องเดี๋ยว เมตรสิบเอ็ดครึ่งครับหกสิบสองจุดสี่
อินเวอร์เตอร์ สามจุดสาม กิโลวัตต์นะ
ง่าย
ตอนนี้ครับเราติดตั้งอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ เชื่อมต่อสายชุด โซลาร์เซลล์ครับ เข้ากับตู้อินเวอร์เตอร์แล้วครับ ตอนนี้กำลังใส่ ซี ที ครับ จัดเก็บ เรียงสายครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนการติดตั้งชุดควบคุมครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับ เราทำการติดตั้งนะครับ อินเวอร์เตอร์ครับ ตู้ combiner เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็น ซี ที กันย้อนนะครับ เวลาโซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้เกินก็จะไม่ย้อนไปที่การไฟฟ้านะครับ จะผลิตเท่าที่ใช้งานนะครับ นี่มาตรฐานการไฟฟ้าครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ combiner ครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี ครับ ฟิวส์ ดี ซี ครับ เสริฐกันฟ้า ดี ซี ครับ ชุดนี้เป็นชุดของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ เอ ซี ครับ เบรกเกอร์ อาร์ ซี พี โอ ครับ กันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินนะครับ ตัวนี้เป็นเสริฐกันฟ้า เอ ซี ครับ เวลามีฟ้าผ่าไกลๆหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์นะครับ ก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ขอบคุณคุณนัทครับ ขอบคุณที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์นะครับ บริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็ม ครับ ยินดีให้บริการครับ เช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ขอบคุณคุณนัทที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ บ้านหลังนี้ติดตั้งให้คุณนัทชุดที่สามแล้วนะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจในการบริการของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ